ต่อไปเป็นการแข่งขันส้มตำลีลานะเจ้า แต่ละลีลาเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะเจ้า
ตายตายตายคนรถสแลบผิวสแลบผิวไม่ไกล ทองนะเจ้านักชิมของอบตมียังร่องนะเจ้าล้ำบล้ำไปอยู่ที่เนี่ยอ่ะและคนสุดท้ายนะเจ้าคุณพันศักดิ์บรรเลงนะเจ้าปีเอกนะเจ้า
พี่น้องเอ๊ะเนาะ
เจ้า อันนี้คือกรรมการของเฮานะเจ้าเนาะเฮามาใจกรรมการเฮาก็ชิมได้อยู่ก้านเนาะเจ้า
ไอ้ผมคิดว่านะจิ้มที่มึกกว่าหลวงในกุ้งใหญ่
อ่ะ พร้อมปะพร้อม
พร้อมยังครับ พร้อมยัง
เจ้าก่อนจะแข่งนะอ่ะฟังกติกาก่อนเนาะหนึ่งลีลาท่าทางประกอบสิบคะแนนก่อนนะ
คะแนน
อ่ะรสชาติห้าคะแนน การแต่งกายของทีมห้าคะแนน
ห้าคะแนน
การตกแต่งภาชนะห้าคะแนน ความสะอาดสุขลักษณะนะเจ้าห้าคะแนน อันนี้คือกติกานะเจ้าอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยัง
อ่ะขอเพลงหนึ่งบทเพลงนะเจ้าเริ่ม เอาไปอยู่ตรงไหนกันดี ลบลบซาคกเข้าไปอยู่ตรงไหนกันดี เอาไม่เอา เอาเอา เอาเอาเอา เอา บันนี้ลืมต่ำเด้อแม่เด้อ
ยกเพลงแล้วต้องไปกินเลยนะ
เอาคกมาต่ำก่อนนี่นะ เอา ตายตายตายคนรถสแลบผิวสแลบผิวไม่ไกล ตกลุ่ม แล้วนะเจ้า จบแล้วนะเจ้า เจ้าขอยุดเพลงกั้มหนึ่งนะเจ้าแค่หนึ่งบทเพลงนะเจ้า ขอเชิญตังหรือว่าจะได้เมาตัวเต้นลืมลืมควัก
กรรมการจะทิ้งจะได้
อ่ะจะน่าถอยหลัง แหม
แถมนะแถม
แถม
ห้า
อ่ะ สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง เข้าใจเร็วๆ
หนึ่ง
เข้าใจเร็วๆใส่จานใส่จานเดี๋ยว เข้าใจเร็วๆ
หยุดหยุดเลยนะเจ้าแล้วก็ถอยไปหนึ่งก้าวหยุดเลยไข่ขาคกกับยุหันเนาะขาคกยุหันเลยนะเจ้าถอยออกไปหนึ่งก้าว
ถอยถอย
เปิ่นบ่หอมแหงไว้เต้นลำวงแล้วเฮ้ยจะได้กันดีสวยดีหมดนะเจ้า
กรรมการดูด้วยนะครับว่า
เจ้า ต่อไปนะเจ้าขอเรียนเชิญเลยนะเจ้านักชิมของเรานะเจ้าสามท่านนะเจ้าทั้งปลัดกิติพงษ์เสาแดนนะเจ้าหัวหน้าเบิ้ลนะเจ้าพี่เอกบนเวทีเลยนะเจ้า
บนเวทีเลยนะครับ นัก
ล้ำบล้ำก็อยู่ตีสามคนเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บไปถึงสวงเลยนะวันนี้มา มาเต็มร้อยเลยได้สักสิบ
อาจารย์คนละใบนะเจ้า ยืมของมูนึงนี้เลยก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปไปเปลี่ยนเอาเนาะ อ่ะจิ้มของมูนึงก่อนเนาะ
เปิดมาเต็มที่เลยมีแต่มาเขียส้มเลยปะนะ
อ่ะคนตามขยับขึ้นมาข้างหน้า
คนตำคนตำคนตำอ่าคนตำ ครับ
เป็นได้ของเจ้า
เฮ็ด
มาแล้วนะโอ้บอกมาเดี๋ยวนี้
กูบอก
รสชาติเป็นอะไรบู
กูบอก
กระลำแบบอีสานนะครับ
เราล้ำแบบอีสานนะเจ้าวันนี้มูหนึ่งนะเจ้า
ครับ
อ่ะพี่เอกจิ้มกะพี่เอกปาก หันท่าต่ำแล้วมาขยากอีนะ
พอปีพอปีอีกแล้วโอ้อันนั้นนี่ โอ้ใจแกน้ำลายเต็มปากเลยครับแก
อ่ะต่อไปหมู่ที่สอง
ซัก
แนะนำกัมหน่อยว่าจำตำอะยังนะเจ้าเนาะ
ใจได้แล้วครับ สามารถ
ขอส้มตำทะเลเจ้าเผ็ดเปรี้ยวหวาน อ่า
เปรี้ยวหวาน
ผู้ชิมอยากกินทะเลก็หยิบกุ้งมาตัวหนึ่งนะเจ้า
ครับ
เออ
ครับ
อันมันอย่าล้ำถ้าบ่มีกุ้งมันก็จะบ่ล้ำนะเจ้า
เจ้า
อ่า ต้องมีกุ้งแนบตัว
เจ้า
โอเคเจ้า
ครับ
อันนี้ดีว่าเนี่ยสาคกตะกี้นั่นนะเจ้าอ๋อ
เอา ไม่ใช่
อันนี้แหมบดบานนะเจ้าเนาะมันเก่งนะนี่เนาะอ่าตะกี้นะคนละคกนะเจ้านะอาจิมเลยเจ้า
อันนี้อันนี้อันนี้ คนละโคกคนละโคกคนละ ครับเกรงใจผมน้อยนะกุ้งนะเกรงใจผมน้อยกุ้งนะ
เปิ่นฮึดจิ้มต่ำส้มมาจะว่าฮึดจิ้มกุ้ง
กุ้งแหมรส ตำส้ม
เต็มรถหนึ่งนะเจ้า
เอาให้ได้ของ
หันก็
ตำทะเลนะเจ้าเนาะ
หันก็หันมาเตะตากแดดยัง
อ่ามาเตะตักแดดหูแล้วเนาะ
เตะเขายังเขายัง
เจ้า
อย่ามันล้ำมาใจนะ
อ่ะ หมู่สองนะเจ้าเรียบร้อยนะเจ้าต่อไปหมู่ที่สาม
สามโมสามเจ้า
เจ้ามาแนะนำกันนะเจ้าว่าเป็นตำไอ้ยังนะเจ้า
มาแนะนำกัน อะไร
หมู่สาม
อันนี้ตำอะไรแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามเดี๋ยวขออนุญาตครับถามถามครับมาเตะนี่
ตำส้มตำปูปลาร้าเจ้า
พิษตนว้าหรือว่าวันวานซื้อละ
ปิดตะวะปิดแต่เจ้านี่เจ้า
พิษเจ้านี่หรออ๋อนี่นี่ครับ
ก็เรียบร้อยเจ้า
แต่สีดูดีนะสีดูดีนะครับอันนี้คือส้มตำยัง
ส้มตำปูปลาร้าเจ้า
ตำปูปลาร้าเชิญคณะกรรมการครับ
จางน้อยนึงนะเจ้าเพราะว่าลีลายก
ลีลานะ
ใส่จานนัก
จางด้วยวะลืมใส่น้ำปลา
คนบอกว่าลืมใส่น้ำปลาเมาต้องไปเต้นลีลาอีกหน่อยมา ลืมลืมนะเจ้า
ไปครับยัง
เนี่ยหน้างามๆหน่อยพ่อเอกเนี่ยหน้างามๆน่ะ
กรรมการพอหน้ากรรมการกันว่าล้ำ
เจ้า อ่ะ ขนาดลืมใส่ห้านะกรรมการบอกว่าเข็มอีกเอ้ยตายแล้วสงสัยสวกน้ำป่าน้ำป่านะเจ้าเนาะน้ำป่านักล่ำนะเจ้าหมูสามผ่านไปแล้วนะเจ้าต่อไปหมูสี่เจ้าแนะนำเลยนะเจ้าป้าเถอะแคบหมูปั่นข้าหมูเป็นตัวพุ่นนามานะ
น้ำปลานะ ครับโมสาม แต่โมสีล่ะ
เฮิบหลวงหลวงเจ้า
โมสีล่ะ โอ้
แคบหมูนี่นะเจ้าสนับสนุนโดยปอหลวงภูมิพัฒน์กิจดำรงไพศาลเจ้า
จะไล่กัน โอ้แคบหมูเนี่ยนะ โดโหดัง
วันนี้ตำ
ดังแคบหมูมาอยู่ถุงเดียวโหดังแต่นะมาเดียวนี่
ส้มตำกุ้งสดค่ะ
นะอย่ามาดังมาจาก
เจ้า อันนี้เดี๋ยวขอแคบหมูใส่ถุงเสียไว้หน่อย เอาไว้กินมาตอน อาจเจิญจิ้มเลยนะเจ้า
อ่าเรียนเชิญกรรมการครับ
ตำส้มนะเจ้า
อ่าเชิญเชิญเชิญกรรมการครับ ครับ
อันนี้วันนั้นสีจะไปซื้อตินน้อยหรือนี่กันบดีกันนี่ปอนปอนหลวงอยู่ไหนนี่ปอผู้ใหญ่แดงอยู่ตั้งไหนวันนั้นไปซื้อตินน้อยนะแคบหมูนะอันนี้สวยใส่ทอดมา
อันนี้สั่ง พิเศษพิเศษ
ทอดมาพิเศษนะเจ้า
พิเศษ พิเศษ
อ่ากรรมการมาได้อยู่นะเจ้าอ่ะต่อไปหมู่ที่ห้านะเจ้า
อ่าได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ โมที่ห้านะครับอันนี้กัดเต้นครับ
อ่าหมู่ที่ห้าเจ้าจอเป็นเฮียจานจอนมาได้หัวสู้มาสู้
ก็โด เดี๋ยว เอ
อันนี้ก็เป็นตำปูปลาร้านะเจ้ารสแซ่บๆเลยเจ้า
มาละ แซ่บแซ่บมั่ง
แซ่บแต่แซ่บเล่นตะกี้ควัก จิตันนะ อ่ะปูปลาร้าเจ้าจิ้มเจ้า
อ่างวันนะเป็น
สามคนนี่นะจิ้มต่ำส้มแล้วเดี๋ยวไปจิ้มหลับจีนทำนะหมอหมอก็มานะเจ้าเนอะเดี๋ยวจะได้ขอยาแก้ท้องเสียกำนะเจ้า
เอ ที่เป็นยังส่งกลับกันได้หนึ่งหนึ่งหกเก้าเข้ามา
ลำกอก อ่าได้เยอะหัวหน้าเบิ้ลมาได้เยอะนะเจ้าได้เยอะอ่ะหมูสุดท้ายหมูที่หกนะเจ้า เออนึกว่าลุลูละลานะเจ้าแม่เอองามนะนะนะนึกว่าลุลูละลา
รู้รู้ละล่ะ รู้รู้ละล่ะ
ตำยังแม่โหอีแม่นึกว่าควักนึกว่าควักออกคกบตันนะอยู่ในคกแผ่มเกิงหนึ่ง เปิ่นว่าคกหลวงมานะเจ้า ตำยังแม่
ตำปูม่าเจ้า
ตำ ผมมา
เนี่ยเจ้าจิ้มพอเจ้ากรรมการเจ้า ปูม่าเจ้า เจ้าตำปูม่าอยู่ข้างล่างเจ้าอยู่นี่ละเจ้า
นั่นอย่าง เคลียร์วะนะ
ตำปูม่าหันไม่เต่าปูดองเต็มจานเจ้าบ่มีปูม่าอีแม่ลืมจกจากโคกนะอยู่ในโคกแพ้ปูม่า
ครับ
เจ้า ท่านผู้ชมทุกท่านก็คงอยากจะจิ้มเนาะเดี๋ยวเขาจะฮื้อกำกำลงไปคือตั้งแต่ทางท่านสจ
ครับ
นะเจ้าฮื้อจิ้มนะเจ้าแต่ละทุกหมูเลยนะทุกหมูนะเจ้ากำไปตั้งท่านสจท่านนายกท่านกำนันนี่ก่อนพอพอปอผู้ใหญ่มาเจนจุกปากติ๊กติ๊กก็ขยากนะเจ้าแค่แค่มาขจิ้มเท่าไอ้น่ะส้มปากนะเจ้าเดี๋ยวฮื้อกำลงไปเนาะแล้วก็ที่เหลือก็เคลียร์สถานที่นะเจ้ากำไปคนหนึ่งก็ได้เนาะเจ้า
ครับ อ่ะ ถ้ามันบอนี่ก็ตำโค้ง ตำตำไปสู้มันเลย
เจ้าไปตำลุ่มพุ่นนะเจ้าเนาะแล้วก็ซูเลยนะเจ้า
ตำลมนะเอาตำลม สู้เลยครับตำลมเนาะถ้าตำตำลมแล้วก็ไปสู้มันเลย
เจ้าเดี๋ยว เจ้าตัวแทนหนึ่งคนนะเจ้ากำไปนะเจ้าเนาะกำไปหนึ่งคนนะเจ้าเนาะอันนี้เปิ่นปออันนี้ก็จิ้มของใครของมันละเอียดล้ำมันล้ำแล้วนะนะเจ้าเนาะเก็บอุปกรณ์ลงไปข้างล่างนะเจ้าเนาะถ้าจะตำต่อก็ไปตำตั้งลุ่มนะเจ้าเนาะเจ้า
ตำเลยครับตำเลยตำสู้กันเลยครับ
ต่อไปนะเจ้า ก่อนตีเขาเคลียร์เวทีนะเจ้าและจะเข้าสู่รอบตำเออลาบจิ้นนะเจ้าเนาะลาบจิ้นเขาจะประกาศผลสโปกกับประกาศผลกอเจดีไซน์นะเจ้า
ก่อนจะไปซ้ายนี่เขามากอตั้งแต่วันว้าแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
อันปอผู้ใหญ่มากมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเลยแกมากับมากับแม่หลวงล่านะ มาก่อนโมเลยนะครับว้าเลยโมห้านะครับ ก่อนจะไปซ้าย
เดี๋ยวหลับจิ้นหลับจิ้นพังขึ้นมาแต่ละเจ้าหลับจิ้น หลับจิ้นเดี๋ยวขออันนี้ก็มือเจ้าเคลียร์เวทีแล้วก็ขอประกาศผลกำหน่อย
ครับเดี๋ยวเราจะจะได้ก็จะ
เจ้า เจ้าเขาก็จะจับแสลกแฉลกน่ะไปละขยะกินส้มหมดตะกี้ไม่ได้กินลิ้นเริ่มล้วกันไปละเจ้าน้ำยาล้างหัวเทพกระเทียมไต้หวันเนาะป้าโทลิ้นตะวันกันแล้วบ่มีใครเอามาให้ไต้หวันน้ำยาล้างหัวเทพ เจ้า เจ้าต่อไปนะเจ้าเนาะเราขอเรียนเชิญทางท่านสจนะเจ้าเนาะทางท่านสจที่เรายุทธ ตอนในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณนะเจ้าทางท่านผู้ใหญ่เพลินสันปะแก้วเป็นอย่างสูงนะเจ้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะเจ้าลำดับต่อไปนะเจ้าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะเจ้าเราจะแข่งขันลาบจีนลำนะเจ้าขยับขยับเจ้าละเจ้าจีนก็เศร้าหมดนะเจ้าซื้อจีนไว้วันว้าละนะเจ้าแสดงวันนี้เป็นวันพระเนาะเจ้าตายเอาจีนเนี่ยมาลาบนะเจ้าเจิญขึ้นเวทีเลยนะเจ้าลาบจีนลำ
เออ ลาบจีน จีนล้ำนะครับเนาะ
ยกมาเลยนะเจ้า
ครับ
ยกถาดมาเลยนะเจ้าลาบจีนลำ
โอ้ หมู่ห้า
มา แล้วนะเจ้าลาบจีนลำนะเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้าจำรับกับหมู่ห้าด้วยนะครับ เออ ลาบจีนส่วนองค์ประกอบที่สำคัญก็คือเขียงไม่เคาะครับเขียง
เขียง เขียงไม่เคาะคนบอกว่าเคาะเคาะขี้เขียงใส่แต้ๆมันถึงจะล้ำนะเจ้าลาบจีนนะเคาะขี้เขียงใส่แต้ๆ
เขียงไม่เคาะครับ เออ โอ้ โดดอันนั้นของมูอย่างนี้โอ้ขึ้นมาสั้นเลย
มาแล้วนะเจ้ามูซีนะเจ้าเป็นเส้นเลย
โอ้เจมาละนะครับ โอเค อันนี้ติดตามด้วย หมู่ที่สองนะครับ
มันมีอันนี้น้อยเขาใส่มาทั่ว